วันนี้เรามาดู แม่น้ำปิงกันดีกว่า อันนี้จะอยู่ที่สะพานแมงลาย อยู่หลังโรงพยาบาลราชเวช
ตีให้กับพี่เพชรลาไปอยู่แล้ว
อยู่หลังโรงแรม มาดูชมวิวบรรยากาศกันดีกว่า ความสวยงามของแม่น้ำปิง ว่าจะสวยแค่ไหน เห็นไหม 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 รถเยอะมาก ที่สะพานเมืองลาย แม่น้ำปิงจ้า ดูซิดูซิ ยามเย็นบรรยากาศสวยงามมาก ไหม อากาศยามเย็น สุดยอดมาก โอเค แล้วว่างๆจะถ่ายให้ใหม่นะคะ